อ่ะฟัง <coughs> ฟังแก่ความหลง บางทีมันมีความหลง เพราะโลกนี่มันเป็นโลกหลง โลกทุกข์ โลกสงสาร ไผมาสู่โลกนี่ ผู้นั้นต้องเริ่มต้นด้วยความหลง ค่อยจะมาอยู่ในโลกหลงได้ ผู้ใดที่ออกได้แล้วจากความหลง โลกนี้เขาบ่ให้มาอยู่ พระอรหันต์พระพุทธเจ้าพระปัจเจกเพิ่นถึงบ่กลับมา กลับมาบ่ได้ บัดนี้มาเบิ่งมื้อนี้วันพ่อ ครูบาเนี่ยให้ความสำคัญกับวันพ่อคือในหลวง รอเก้าเนี่ย พวกเราอาจจะว่านี่เป็นธรรมดา เป็นธรรมเนียม เป็นประเพณี นี่ไม่ใช่ เฮาบ่เคยทุกข์เคยยาก เฮาบ่เคยลำบากหอบลูกหอบหลานหนีข้ามประเทศ ข้ามห้วย ข้ามคลอง ข้ามหนอง ข้ามบึง หนีออกจากลูกปืน หนีออกจากสิ่งที่รันทดลำบาก เคยเห็นบ่ชาวดอย เขาเป็นหยังคือฮักในหลวง เขาบ่มีแผ่นดินอยู่ บ่มีหยังสิเฮ็ดกิน เขาเขาขอเขามาอยู่ในประเทศไทยก็บ่ถูกไล่หนี แถมยังในหลวงก็ซอยให้ได้อยู่แผ่นดินนี่ แล้วก็หาแนวให้เฮ็ด จนเลี้ยงชีพเป็นอาชีพเป็นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ชาวดอยนี่เขาสิฮักในหลวงมาก และให้ความสำคัญกับในหลวงมากมาย ของพวกเฮานี่ก็ฮักฮักไปตามฮัก ฮักบ่มีความหมาย ฮักบ่รู้ความหมายอิหยัง เพราะมันบ่เคยทุกข์ ถ้าทุกข์นี่มีความหมายเบิดซุอย่าง เห็นบ่ในข่าวหั่นน่ะ หอบลูกหอบหลานหนีข้ามห้วยข้ามคลองมา มาขออาศัยแผ่นดินอยู่ แค่ติ่งโตได้ก็ยังดีก็อยู่เก่า อยู่หม่องเก่า แต่พวกเฮานี่ไปได้อ้อมทีปอ้อมแดน จนหลง จนหลงว่า อ้าว ปลูกบ้านก็ว่าของเจ้าของ ขี้ดินเนี่ยก็ว่าอิหยังว่าของเจ้าของเบิด เห็นว่านี่ล่ะเฮาหลง เฮาหลงว่าเฮาอยู่แผ่นดินผู้ใด อยู่บ้านผู้ใด เฮาบ่ควรที่จะตู้ก็บ่ตู้ คือเขามาวัดเนี่ย วัดเป็นสาธารณะของสงฆ์ เป็นเขตของสงฆ์ เฮาก็ต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอด พระก็ต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอด เฮาเป็นพระ อย่าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับภายนอก บัดนี้เห็นความสำคัญของวันพ่อแล้ว มาแก้ความหลงในใจบัดนี้ มารับรับยา ยาข้างนอก โรคข้างนอก ยาที่หมอจัดที่เฮาไปซื้อนี่ ยานั่นรักษาได้แค่กายนี่ บ่มียาใดที่เข้าไปรักษาโรคเสียดแทงของจิตใจ โรคที่บ่เฮาบ่เคยเห็น โรคที่เขาบ่เฮาบ่เคยสนใจ โรคที่เฮาบ่อยากได้ แต่ก็หาเอาอยู่ตลอด โรคที่เฮาบ่ยอมกินยาเลย ทั้งนอกนี่ขอให้เป็นแผล หายุกหายากินรักษาดีขนาด แต่โรคที่มันแทงจิตใจเฮาแป๊บแป๊บอยู่ตลอดนี่ คือเดี๋ยวก็สูน เดี๋ยวก็ฮัก เดี๋ยวก็ซัง เดี๋ยวก็ด่า เดี๋ยวก็ชม เห็นว่าโรคที่มันห่อนหนข้างในนี่ บ่มียาได้เสร็จรักษาได้ นอกจากธรรมโอสถเท่านั้น โรคข้างในต้องใช้ยาของพระพุทธเจ้า ยาของพระพุทธเจ้าจะดีปานใดก็ยา แต่ผู้ที่เอาไปบ่กิน ก็บ่มีค่า ยาข้างนอกเหมือนกันจะดีปานใดก็ยา เอามาแล้วบ่เอากายนี่กิน ก็บ่มีค่า ทุกอย่างจะมีค่าขึ้นมาต้องทำให้มันเห็นจริงรู้จริงด้วยตัวเอง บ่ได้เกี่ยวกับความเชื่อเลย ยานี่ดีได้กินเศร้าเลย ถ้าเฮาเชื่อแล้วเฮาเศร้าบ่ นั่นละความเชื่อเฮ็ดให้เป็นความหลง ความหลงเฮ็ดให้เป็นความทุกข์ ความทุกข์มาจากความสงสัย สงสัยแล้วเกิดทนทานบ่ได้ เกิดเป็นอารมณ์ อารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ นั่นละโลกของจิตใจ กายไปสู่หม่องใดก็บ่มีปัญหา แต่เว้าออกไปแล้วกายก็บ่มีปัญหา ชมไปแล้วกายก็บ่มีปัญหา ไม่ได้ย่างไปเตะถ้วยแตก เตะรถลุ่ม กายก็บ่มีปัญหา แต่จิตใจที่ฟังเขาแล้ว มันสูน มันหัก มันซัง มันเครียด มันด่า มันอีหยังนี่ นี่โรคข้างในเห็นบ่ เฮาเคยอยากรักษาบ่ โรคอิจฉา โรคริษยา โรครัก โรคโกรธหลง โรคนี่ โรคที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นี่ ต้องรับยาคือธรรมโอสถเท่านั้น ธรรมะเท่านั้นที่จะเป็นยาแก้โรคข้างในได้ บัดนี้มาเบิ่งโรคแรกที่เอาไปให้แก้เลย การติชมหรือนินทา หรือเว้าพื้น กันและกัน หรือว่ามีสื่อเฮาอยู่ในตรงที่เขานินทาอยู่ นั่นบ่แม่นเรื่องของเฮานะสิบอกให้ พวกเฮาอย่าหลงนะ เขานินทาเฮาอยู่ต่อหน้าเฮาได้ยินบ่แม่นเรื่องของเฮาจักเม็ดเลย นั่นมันเป็นเรื่องของเขา แต่พอเฮาได้ยินปั๊บ มันบ่ได้เป็นเรื่องของเฮาแม้แต่นิดเดียวเลยนะที่บอกให้นะ ไปแก้รับยานี่ไปแล้วไปลองกินเบิ่ง ขณะนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเห็นบ่ เบิ่งตามความจริงมันเป็นเรื่องของเขา เฮาได้ยิน เฮาบ่เอา เฮาบ่สนใจ มันเป็นเรื่องของเขาเห็นบ่ แต่ขณะที่มีชื่อเฮาเข้าไปเนี่ย เฮานี่ย้านบ่ทุกข์ เฮานี่ย้านบ่ได้ด่า เฮานี่ย้านบ่ได้ชม กิเลสเกิดครอบคลุมขึ้นมา เฮาก็พุ่งออกไปเอา เป็นเรื่องของเฮาละบาดนี้ เบิ่งความโง่ ความเขลา ความบ่มีปัญญา ความบ่มีธรรมเป็นส่วนมาก บ่มีสติเป็นส่วนน้อย บ่มีอิหยังที่เป็นเรื่องของเฮาเลยนะที่บอกให้ ซื่อนั่นก็เป็นแค่เสียง เห็นบ่ หูก็ได้ยินแค่เสียง ก็บ่เป็นเรื่องของเฮาอีก ก็เป็นแค่เสียงมั้ง เสียงนั่นเฮาไปบอกว่ามันแห้งมันคอยอีกบาดนี่ เบิ่งเฮาไปปรุงเอา ขณะยื่นเข้าไปเอานี่ มาเป็นเรื่องของเจ้าของนี่มันก็ทุกข์แล้ว ไปบอกว่าเสียงนั่นแห้งบ่แห้ง คำนั่นไปให้ความหมายที่มันแห้งบ่แห้งอีก เห็นบ่ เฮาปรุงเอาแต่ทุกข์ เอาแต่ขี้ เอาแต่ของบ่ดี แต่กับเหมือนกับเฮาได้อิหยังสักอย่างนี่แหละ ที่คิดเอา ทั้งที่เสียเต็มๆแล้วก็ยื่นออกไปเอา บุคคลที่นินทาเขามีความเสียหายอยู่เป็นที่ตั้งของเขา เฮาเห็นเป็นของเสียหายแล้ว เฮาบ่น่าจะเข้าไปร่วมวงนะ เห็นเขากินของเน่าของบูดจังซี่ เขาชวนเฮาก็สิลูบเข้าไปกินเลยซั่นบ่ เห็นบ่ว่าพวกเฮาบ่ได้ห่วงเจ้าของ เจ้าของก็คือจิตใจข้างใน บ่ให้มันสูน บ่ให้มันซัง บ่ให้มันเครียดหยังได้บ่ โลกนี้นะ เห็นว่าแต่เจ้าของยังซอยเจ้าของบ่รอด เดี๋ยวก็สูน เดี๋ยวก็ซัง เดี๋ยวก็ด่า เดี๋ยวก็ปล่อย เดี๋ยวก็บ่ถูกตา เดี๋ยวก็บ่ถูกหู เบิ่งความโง่เง่า ทั้งที่ของหมู่นั้นต่อให้เฮ็ดไปเกิดไป เดี๋ยวสักแป๊บเดียวมันสิผ่านไปเลย แต่เหตุการณ์น่ะมันจบลงไปแล้วแต่เฮาบ่จบ ว่างยามใดเถอะกูสิคิดขึ้นมานั่นความจำมันนี่เห็นบ่ ความจำเกิดขึ้นยามใดทุกข์ยามนั้นทั้งที่ของหมู่นั้นบ่เป็นทุกข์มันผ่านไปแล้วเกิดตั้งดับขณะเกิดขึ้นเฮาก็เห็นซื่อๆได้ยินซื่อๆก็ได้ ขณะมันตั้งอยู่เฮาก็เบิ่งมันไป มันสิไปตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าเฮารอใจเย็นจนมันดับลงไปเฮาสิรู้ว่าเออเกือบกูเข้าไปเนาะเกือบกูสอดเนาะเกือบกูเข้าไปเว้านำเขาเนาะเนี่ย เพราะหยังล่ะก็เพราะเฮาสู้เจ้าของบ่ได้บ่ยอมซอยเจ้าของเลย ซอยเขาเนี่ยทั้งในเขาห้องงากๆอยู่ ซอยกูแน่ซอยข่อยแน่อยู่เฮาก็ยู่เอาแต่ขี้เอาแต่ของบ่ดีไปเขากิน บัดร่างกายนี่หาแต่แนวกินดีๆให้มัน สิ่งที่บ่ดีต่อจิตใจข้างในคืออารมณ์ สิ่งใดที่จะเป็นเหตุให้เกิดอารมณ์ขึ้นมาน่ะอารมณ์ดีกับทุกข์ เพราะอยากให้ความดีตั้งอยู่โดนๆมันที่ไปตั้งโดนไหนมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างว่า เฮาก็ต้องทุกข์เพราะอยากให้มันอยู่โดนๆอ้าวพอทุกข์มาอยากให้มันไปไวๆบัดนี้ เบิ่งมันมีแต่เรื่องคิดเอาบ่เบิ่งตามความจริงเลย นี่ล่ะให้ซอยเจ้าของในเด้อสุคน <coughs> ศูนย์ขึ้นมายามใดก็คือบ่เห็นว่า ไผเอาไฟมาจี้มาต่ำมันก็หน้าบูดปานอีหยังแท้ บางเทื่อถึงก็ไปนั่งไห้เอา เอาพอดีใจขึ้นมาโดดซักยงยงอยู่คือหมูคือหมานี่บัดนี้ แล้วเรื่องหมามันได้กินมันขาบปั๊บแลนยังดีใจเลยน่ะบ่สนหยังเลยน่ะ เบิ่งเบิ่งว่าอย่าไปใส่นิสัยของสัตว์หลาย สิ่งที่พวกเฮาใส่คือนิสัยของสัตว์เบิด เพราะเฮาเคยเป็นมาเบิด ให้ซอยเจ้าของอย่าให้มันกลับไปเป็นหมูเป็นหมาอีกในชาติหน้า คันมันฮ้อนขึ้นมายามใดน่ะ เครียดอีหยังนี่มันเป็นสัตว์นรกแล้วตอนนั้นน่ะ มันไม่ใช่นิสัยของมนุษย์ บัดนี้ในภพภูมิที่เฮาเกิดอยู่นี่ เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่พวกเฮาจะหามาได้ ภพภูมิที่เกิดมาอยู่นี่พระโพธิสัตว์คือรอเก่า พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ และก็มีตั้งแต่โสดา โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีมีพระพระอรหันต์ครบบ่ ครบสมบูรณ์ที่สุด อนาคตต่อไปนี่รับรองว่านิดเดียวก็สิแทบสิบ่ได้เห็น เกิดว่าชาติหน้าไปเกิดเป็นสัตว์ ได้เห็นอยู่ผ้าเหลืองฟังบ่รู้เรื่องจ้อย ขณะที่เฮ็ดได้เป็นปัจจุบันเท่านั้นที่จะเฮ็ดสำเร็จลงไปได้ ผู้ใดที่ไปปรารถนาโอ้ยสิไปเกิดพ้อพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปอิหยังนี่มันก็คือชาตินี้ละคันมีพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเกิดมามันก็สิเว้าคำเก่านี่ล่ะ ความมักง่ายของมนุษย์ มันสิพัดออกไปเรื่อยๆพัดออกไปเรื่อยๆ ความเป็นตะขี้เดียดของมนุษย์เป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวฮอดพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปมันก็สิว่าเอ้อองค์ต่อไปมันละเกิดมาพ้อที่ปฏิบัติที่เฮ็ดนะ ความเป็นตะขี้เดียด <coughs> ให้เฮาซอยเจ้าของ <coughs> อย่าไปซอยผู้อื่น อย่าไปลิโตนผู้อื่น คันบ่ได้เฮ็ดกรรมมานำกันอย่าไปลิโตน กรรมเป็นของไผของมัน กินข้าวยังมีอิ่มก่อนอิ่มหลัง กรรมคือกันอย่าไปบังคับให้กันเป็นอิ่มตอนนั้นอิ่มตอนนี้หิวตอนนั้นตอนนี้ ให้ซอยเจ้าของหลายๆชาตินี่ มันสมบูรณ์เบิดทุกอย่าง บ่มีชาติใดที่พวกท่านที่เกิดมาพ้อความสมบูรณ์ของศาสนาของโลกแบบนี้ คันเกิดมาเดี๋ยวไปอยู่แอฟริกาดำๆเห็นบ่วัดก็บ่มี พระก็บ่มีอิหยังก็บ่มีตื่นขึ้นมาก็หาล่าสัตว์ เขาก็เลยได้อยู่จั่งซั้นล่ะ ของเฮาสมบูรณ์แล้วลองรับยาคือธรรมะโอสถนี่เข้าไปเบิ่ง ไปลองท้ารบกับพระพุทธเจ้าเบิ่ง เพิ่นดังเพิ่นชนะกิเลสแม่นอีหลีอยู่บ่ เอายานี่ไปแล้วไปลองพิสูจน์ด้วยความจริงเฮ็ดเอง แล้วสิบ่ถามไผเลยว่าธรรมะพระพุทธเจ้าถูกหรือผิด แต่ที่เท่าที่เดาเอาก็คือความขี้คร้าน บ่เอาไปเฮ็ดเบิ่ง ถ้าเฮ็ดเบิ่งแล้วจะบ่ถามไผทั้งสิ้น แม้แต่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมายืนประทับอยู่ตรงนี้ ครูบาสิบ่ถามอิหยังเพิ่นเลย พอเฮ็ดตามเพิ่นเบิ่งเบิดแล้วถูกเบิดทุกอย่าง ลองเด้อ ลองมารับยาไป แต่หมอบอกจัดมาหลายๆ โอ้คือหลายแท้ แต่ก็ต้องกินเห็นบ่ ย้อนว่าเชื่อเขา แล้วก็กินเบิ่ง ก็รู้ว่ามันหายบ่หาย แต่ธรรมะโอสถเป็นหยังคือว่าเอาไปกินเบิ่ง ฟังไปแล้วสิเชื่อโลดนั่น บ่ได้ บ่มีความจริง กายบ่รอด ใจบ่พ้น เบิดชาตินี้รับประกันให้เลยด้วยผ้าเหลืองนี่เลยพวกท่านบ่ได้เกิดมาพ้อความสมบูรณ์ของ โลกแบบนี้อีกแน่นอน ตั้งใจตั้งใจแล้วก็เอาใจอย่าเอากายตามใจตามใจอย่าตามกาย ความหลงอีกอันนึงก็คือ บอกว่าเออตามใจเขาเถอะมันตามกายนะสิบอกให้นะไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเฮ็ดออกไปด้วยความง่ายๆมากง่ายตามกายโอ๊ยเมื่อยเมื่อยนั่งเศร้ามาเศร้าเมื่อยก่อนเห็นบ่ ใจมันบ่ได้เมื่อยใจมันบ่ได้เป็นหยังถ้าตามใจมันสิบ่ โอ้ยมันสิบุกแหลกเลยโลกนี่ อันนี้ อิหยังก็เกี่ยวข้องกับกายกายเมื่อยก็ก่อกันลงล่ะ เปลี่ยนความหมายใหม่ เปลี่ยนความหมายใหม่ครูบาถึงบอกว่าที่ผ่านมาผิดเบิด มันตามใจหรือตามกายเอา กายเมื่อยไป นั่น เอาอันนี้ไปพิจารณาเบิ่งเด้อแล้วลองเปลี่ยนศัพท์กันเบิ่ง โอ้ยกูตามกายดินี่ เฮ็ดมันแล้วลบเป็นหยังนั่นใจออกสั่งออกมาเฮ็ดแล้วแล้วแล้วเลย เฮาถึงพอกกันอยู่พอกหน้าพอกหลังปัดหน้าปัดหลังสุดท้ายมันก็มาลงตรงขี้คร้านบ่เฮ็ด สิอ้างอิหยังก็อย่าเฝ้าไปธุระเฝ้าไอ้นั่นเฝ้าไอ้นี่สุดท้ายก็ต้องมายอมรับความจริงว่าขี้คร้านนั่นแหละถึงบ่เฮ็ด ถ้าบ่คร้านเฮ็ดแล้ว นั่นบ่ต้องอ้างโลกนี่เอาความจริงตรงๆนั่นเลย สิได้ไปง่ายมาง่าย เอารักษากายรักษาใจใจก็ออกมารักษากายดีๆเด้อ <coughs> สาธุ